มุมมองที่จะทำให้คุณรวยขึ้นคนเราจะรวยหรือจนมันอยู่ที่มุมมองคุณมองยังไงคุณก็จะเห็นแบบนั้นแล้วสิ่งที่คุณเห็นมันก็จะไปสร้างความรู้สึกมุมมองของเราเป็นยังไงดูที่ชีวิตของเราถ้าเรารวยแล้วแสดงว่ามุมมองต่อความรวยของเรานั้นดีแต่ถ้าเรายังไม่รวยปรับมุมมองให้เห็นว่าความรวยมันคือธรรมชาติ มันมีความรวยความอุดมสมบูรณ์อยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้วร่างกายที่สามารถบำบัดรักษาตัวเองได้อันนี้ก็คือความรวยคุณต้องมองความรวยให้เป็นเรื่องง่ายถ้าเรามองความรวยว่ามันคือธรรมชาติของทุกสรรพสิ่งเราจะเข้าถึงความรวยได้มากขึ้นมันคือการทำความคุ้นชินมันคือการตีโจทย์ใหม่ทั้งหมดเลยว่า มันมีคนเยอะมากที่ไม่ทำงานไม่ทำอะไรเลยก็ยังรวยได้จริงๆแล้วความรวยมันง่าย